คลิป G2 ของเรานะครับผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นคอนเทนต์นะครับที่เราคิดขึ้นมาเล่นนะครับผมในช่องของเราที่เป็นคอนเทนต์ที่เปลี่ยนกฎนะครับนิดหน่อยจากการเล่นจริงๆนะครับผมซึ่งกฎเนี้ยมันไม่ใช่กฎที่ใช้ในการแข่งขันแต่อย่างใดนะครับนะก็อยากให้เข้าใจก่อนไปดูคลิปกันนะครับผมนะว่ากฎนี้ไม่ได้กฎที่เป็นกฎจาก Official นะครับเป็นกฎที่เราคิดขึ้นมาประยุกต์ขึ้นมาเองเพื่อใช้ในการทำคอนเทนต์ของเรานะครับใครชอบเนี่ยสามารถเอาไปเล่นตามได้ไม่ว่ากันนะครับผมนะแต่ให้เข้าใจตรงกันว่าในคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่เราคิดขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ของเรานะครับนะไม่ใช่กฎของทางการนะครับผมนะถ้าใครเล่นและชอบหรือว่าชอบวิธีการเล่นนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับนะไม่ได้สวัสดีในทักทายใน Battle นานมากแล้ว นะครับวันนี้ก็เป็นงาน Battle นั่นแหละเป็นคลิป Battle แต่มันจะเห็นคำว่าก่อนหน้ามัน Battle มันจะมีเขียนว่า G2 ตัวเบลเลอร์เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิป G2 Battle ครับซึ่งเป็นคอนเทนต์ใหม่อย่างที่เราเคยพูดกันในคลิปที่เราแนะนำวิธีการเล่นแบบของเรานะครับนะโอเคเราไม่ได้จำลองสภาพสนามให้ดูมากในคลิปนั้นนะครับอาจจะเห็นสภาพสนามตอนนี้คือเหมือนการเล่น Vanguard ธรรมดาแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเนี่ย มันจะไม่มี G Zone 16 ใบใช่ป่ะ นะมันจะมี G Zone ที่เราใส่คือ K Element ครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆไม่มี K Element เลยในบ้านก็ไม่เป็นไรนะใครที่มีแบบ G Zone อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเอามาใส่ได้นะแต่ skill หรือว่าผลที่มีกับ rear guard บางใบอย่างพวกแกนสล็อตอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่ามี Buster มีแกนสล็อตหงายอยู่แล้ว Blaster Blade จะติด resist อันนั้นนะพวกนั้นจะไม่ถือว่าไม่มีผลอะไรเลยเราก็เลยตัดปัญหาจริงๆก็คือเอาเคมาใช้นี่แหละ
อืม
นะครับนะแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงไหนที่มันจะเป็นกฎพิเศษที่เราเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวเราจะว่ากันไปนะครับนะ deck ไม่มี G guard ไม่มีอะไรย้อนกลับไปมินิมอลสัตว์เลยไป เริ่มเลยแล้วกันนะครับเล่นก็เล่นเหมือนเดิมอ่ะเนาะ แค่แบบเปลี่ยนแค่ตรงเล่นนั้นเฉยๆตืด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  เปลี่ยน3เอ้ยเปลี่ยน2ที่อ่านนี่คือจำเทคไม่ได้แล้ว
ใช่
ว่าแล้วมันก็จะจับ อันนี้ก็เป็นอะไรนะ Shadow กับ Pale เนาะ
อืม
Shadow กับ Pale เราจะเขียนหน้าคลิปเราจะเขียนแค่ Shadow กับ Pale แล้วก็ขึ้นรูปตัวเลยนะเราจะไม่บอกว่ามันเป็นตัวอะไรเพราะว่าเราจะเอาตามตัวที่มันไล่ขึ้นมานั่นแหละบางตัวทีแบบบางทีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตัวไม่ได้ดังไม่ได้อะไรเนาะ
เออ
เวลา create ที่มันตัวไม่ได้ดังขึ้นมาจะได้แบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นอ่ะ5 3อ่ะเริ่มก่อนแล้วกัน เริ่มก่อนได้เปรียบอยู่แล้ว
อืมฮึ
เหรอวะก็ไม่เกี่ยว
ตามสบาย
จบจบจบ
เอ้ยไม่ไหลลืม
ไม่ไหลด้วยนะ
ไม่ไหลไม่ไหล
ไม่ไหลด้วยนะเข้าเลยเข้าเลย
ตี
ไม่มีอะไร เตนโด เป็นมึงจริงดิ โอ้โหมึงก็โดนตีแน่นอนเลย เอาเถอะ
เชี่ยอะไร
8,000
เฮ้ยแปดพันเข้าเลยเข้าเลย
เช็ค 5,000 จั่ว กู DCI แล้วใช่ไหมใช่แหละกู DCI แล้ว นะฝั่งตามเป็นเกรด2ละนะครับ
ตีตีตี
แป๊บนึงนะขอดูก่อน
9,000 9,000
9,000 เดี๋ยวตีนั้นตีเป็น4ปอยยังไงก็ปล่อยกูยืนเท่าไหร่
อืม
3,000
ขีพลัง
ได้ทิกมาไงที่ยังตีเข้าอยู่ไม่มุดอะไรก็ตีเข้า
19,000
โอ้โหปล่อยดิรอหาอะไรล่ะเยอะขนาดนี้
เข้าโซ ผ่านแล้ว
limit break แล้วเนี่ย stand draw อ่ะเล่นพี่แกหน่อยปึ๊บนี่ เราก็ไม่ต้องไปแคร์ตอนนี้เราเล่นได้เต็มที่แล้วเราไม่มี stride ตีเลยตีเลย11มันเจ็บตรงยืนเป็นเนมาเนี่ย โอเคอ่ะตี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 
เอาเลยเอาเลย
เช็คเกอร์ ไม่มีอะไรเช็คเกอร์ไม่มีอะไร โอเคอ่ะเข้า turn stand and draw นิดนึงเดี๋ยวจะทำให้น้องๆดูอ่ะ stand draw เรียบร้อยนะพอตรงเนี้ยมันจะเริ่มต้น ride phase ใช่ไหมก็เล่นเหมือนปกตินะครับพอเข้าถึงตรงนี้ปุ๊บให้เราหงาย
อืม
G zone ใบหนึ่งไปเลยนะครับแต่ไม่ได้เป็นการ stride นะให้หงายเฉยๆ
อืม
ถือว่าไม่มีผลไม่มีอะไร text ของ G zone ไม่มีอะไรแค่ปลดให้ gen break หนึ่งมันใช้ได้แค่นั้นเอง
หงายเปิดเจ็ดเล่นๆแค่นั้นแหละ
แค่นี้แหละง่ายๆ
นี้ เปิดการ์ดสองใบนำการ์ดไปหนึ่งเข้าโซ
อ่ะ
ที่เหลือก็วาง
อันนี้เทคอะไรตอนลงเหรอ
ตอนลง
อ๋อตอนลงก็อย่าเพิ่งหงายมีเทคตอนลงไง ถ้ามีเทคตอนลงทำเทคพวกลงให้เสร็จก่อนนะแล้วมันเข้า stride เหมือนเราเล่น stride ปกติเลยแต่ว่าเราไม่ต้องทิ้ง stride ให้มันหงาย G zone ไว้เฉยๆแค่นั้นเอง
อืมแล้วก็หงายหงายเล่นไป
อ่ะแล้วก็หงาย G zone ปึ๊บอ่ะแค่นั้นเอง เนี่ยแค่นี้พวกเทค gen break หนึ่งก็ใช้ได้
ชาร์จหนึ่ง เลือกการ์ดจากโซคุณไม่เกิน คอลงช่องเด็ดการ์ด
อ่าฮะ
อ่าฮะใบนี้โดนดึงมาแล้วก็ดึงใบนี้ออกมา
อืม อ่า
แล้วก็ใบนี้โดนดึงจากมาเกีย
อ่า
โซชาร์จหนึ่ง
อืม เรียกออกมาอีก
เรียกมาตัวหนึ่ง
หลายๆคนจะถามว่าทำไมให้เริ่มที่เป็น gen break หนึ่งแล้วค่อยไต่ระดับขึ้นไปนะครับถ้าสมมติเราเกิดเป็น gen break 2เลยอย่างเงี้ยอย่างเป็นฐานแฮร์รี่เก่าเงี้ยมันใช้ได้เลยไงหรือพวกฐานที่มี gen 2ปุ๊บมันจะเก่งมากๆเลย
ตัวไหนบวก5,000วะลืม
เอา ตัวมันหรือตัวที่ออกมา
อยู่ในนั้นอยู่ในนั้น
โอเค สลับตำแหน่งเนาะ
ตลกจังวะ
เจนหนึ่งคุณมีเทคด้วยเหรอ
อะไร
เจนหนึ่งไม่มีเทคไม่ใช่เหรอตัวนี้มีเทคด้วยเหรอเจนหนึ่ง
ไม่มี ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีหาอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยอะตอนเนี้ยมีแค่ตีธรรมดา
ก็เรียกแล้วไงไม่มีได้ไงวะ ก็เรียกไปหมดแล้ว
ตีตีตี
ตีแวนเนาะเท่าไหร่
14
5,000 16
16
นี่ให้ PG PG ทิ้ง ทิ้งกัน
สเตนวะ
เฮ้ยสแตนว่ะ
พลัง
มีอีกเวฟป่ะเนี่ย
อันนี้เวฟหนึ่ง อันนี้ตีแวน
เท่าไหร่
ขอ10,000
ขอ10,000
เอ้ยไม่ได้ทิกปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้10,000 10,000
ปล่อยปล่อยชี้พลังอาจจะได้ทีละตีไม่เข้าแล้วนะ
แล้วจะเขาทำไมวะมันตีไม่เข้าเนี่ย
ตีเปล่า
ตีข้าง
ได้
เข้าโซ่ จบเทิร์น
ไปหมดเลย
ผ่านแล้ว
โอเค stand นะ draw
เอ้ยเหลือใบนี้ไว้เหลือใบนี้ไว้ลืม
โอเค จริงๆมันมีเทคเข้าช่องแหวนแล้วลืมใช้กัน
อืม
อ่ะหงาย G zone หงาย G zone เจนเบรกหนึ่ง เรียบร้อยนะจ๊ะ ตอนนี้ต้อง ritual 3มีถึงไหมไม่ถึงครับผม ยังไม่ถึงจุดที่ต้อง ritual เลือกก็ดี เธอ มีอากาศมันเยอะกว่าเราวะ
เยอะตรงไหนเนี่ย ใบเดียวเอง
ก็ถือว่าเยอะกว่าป่ะล่ะ น่าจะไม่ได้ใช้เทคของมันง่ายๆเพราะว่าแดมไปไวเกิน แดมมันพุ่งไปนู่นแล้ว
ไม่อยากไล่ตัว3,000มาทำไมอะ
มันไม่มี ลงไปเฉยๆ โอเค ยังใช้ไม่ได้หรอกดูอยู่แล้วล่ะใช้ไม่ได้ตีเข้าพันข้างไปก่อนเอาม้าล่วงไปก่อน อ่ะตัวนี้มีเทคหาอะไรเนี่ยลืมไปหมดแล้วเนี่ย โอเค อ่ะ ตี อันนี้จะเป็น14แล้วก็จริงๆต้องเรียกการ์ดน้อยกว่าเมื่อโจมตีแวนถ้าจำนวน unit ของคุณน้อยกว่าคู่แข่งมันเท่ากับ14ใช่ ขอ 5,000 ขอ 5,000 แต่ตีเสร็จจะเขา1ค่ามันแล้วจั่ว
อ่าฮะ 5,000เลย
โอเคเขาหนึ่งค่า จั่ว อ่ะอันนี้ตี16ไม่มีอะไรเลย
เอาเลยเอาเลย
เช็คคือ5,000ข้างจั่วหนึ่ง
อืม
ไม่มีอะไร จบ กูลืมใช้เทคตอนแรกนะใช้ตอนแรกกูลิดชั่วไปแล้ว กูลืมไง
ไล่ มือสองใบ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ride ก่อนนะให้เสร็จก่อนอ่ะแล้วพอเขา turn เขากลับไปอีกรอบใช่ไหม นี่ ride ก่อน text ตอน ride ทำงานก่อนปึ๊บแล้วก็จะเป็นเหมือนเดิม
อืม แมว
อ่ะอันนี้เทคถ้าเกิดเทคอะไรก็เอาให้เสร็จก่อน ก็เรียกตัวเดิมแหละดูทรงละ
พีจี
จีไปแล้ว
เลิศมาก
โอเค
อืม
อ่ะ
ไม่มีเลยเพิ่งก่อน
อันนี้จะผ่าน ride phase ยัง
อืม
อ่ะ
ผ่านละ
แล้วก็หงาย ใบที่สองให้มันเป็น gen break 2แค่นั้นแหละ แล้วก็ค้างอยู่แค่นี้
อืม
เพราะจริงๆส่วนใหญ่ rear guard กับ vanguard ก็ไม่มี text เกิน gen break 2อยู่แล้ว การ์ดหนึ่ง
ชาพีจี
PG แล้ว PG มึงนี่ดวงสมพงษ์กับโซดีเนาะ
เออ
เป็นสมพงษ์เลย
โอ้ ติดมาเกียร์ป่าวะ
ติดดิติดป่ะ
ติดติดติด
ติดดิก็แต่มันติด
คิวตี้ชาร์จ
อืม อืม
อืมตีกัน
เท่าไหร่
21,000
โอ้มันตีแรงจังวะ ถึงเวลาสินะถึงเวลาที่เราต้องการแล้วสินะ
ทดสอบ
มันก็จะตีกันง่อยแบบพลังน้อยๆง่อยๆเหมือนยุคแรกๆกันเนาะ
อ่ะตี11,000
ขอ10,000
อืมตีขอ11,000
อีก wave มันจะเรียกมาอีก wave ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ10,000ชาร์จตามเข้าไป
16,000
PG
สเตนมา
สแตนรัวๆพาวไหน
5,000นี้ 21,000
ว้า นิ้วจะลุกตาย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  ก็จบแล้วแค่นี้นะครับนะก็ยังไงก็รอติดตามแล้วกันเนาะคลิป G2 เดี๋ยวก็มีนะครับนะ Battle มันจะเหลือน้อยลงหน่อยเพราะว่าอะไรนะมันไม่มีของออกแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวไปเอา G2 มาแทนในช่วงก่อนที่จะมีภาค V นะครับนะถ้าชอบก็ไปจัดเล่นกันได้แล้วกันวันนี้ไปละจะเจอกันในคลิปหน้าของ G2 ครับสวัสดีครับ